สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาย่างหนูตัวใหญ่ๆกันครับ พอเราตำได้ละเอียดแล้วแล้วก็เอามาคลุกกับตัวหนูได้เลยครับ ตอนนี้ครับหนูของเราก็ใกล้จะเหลืองแล้วครับ ครับหนูของเราเริ่มเหลืองแล้วครับ นี่ อื้อหือหอมมาก ตอนนี้เราก็ได้ย่างหนูพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
ใส่รองเทา
สวัสดีครับ วัน้นี้ผมจะมาย่างหนูนาตัวใหญ่ๆครับ นี่ เรามาตำเครื่องหมักกันเลยนะครับ เครื่องหมักของเราก็จะมีกระเทียมครับกับรากผักชีครับ เราจะมาทำการตำเลยครับ พอเราตำได้ละเอียดแล้ว แล้วก็เอามาคลุกกับตัวหนูได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาหมักกันเลยครับ เอานี่ครับคลุกไปเลย แล้วเราใส่ รสดีครับ ประมาณหนึ่งช้อนครับ แล้วก็ใส่ เกลือนะครับ นิดเดียว แล้วก็ใส่ ชูรสครับ ครับ หนึ่งช้อน
Wow.
แล้วก็ใส่ ซอสครับ ทีละสองช้อนครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมสองช้อน ครับ
พ่อหนูจะกินไปแล้ว
ใส่ช้อนหนึ่งครับ
พ่อหนูอยากตำอ่ะ
จากนั้นแล้วก็คลุกให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เหล็กปิ้งนะครับ นี่คือเหล็กปิ้งที่เราเตรียมมาครับเราจะเอาหนูใส่ไปเลยนะครับ พอเราใส่เหล็กปิ้งเสร็จแล้วเราก็ทำการใส่เตาเลยครับ เราต้องย่างไฟอ่อนๆนะครับ เพื่อให้หนูมันสุกถึงข้างในครับ ครับหนูของเราเริ่มเหลืองแล้วครับ นี่ อืมหอมมาก ตอนนี้เราได้ทำการย่างหนูเสร็จแล้วครับ เราจะเอาใส่ถาดกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ย่างหนูพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่องฮา Channel ครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปกินหนูย่างก่อนนะครับ